เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ห้องปฏิบัติการวิทยาศาสตร์ชั้น สอง อาคารโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี อาจารย์ดอกเตอร์กรวุฒิแผนพรหม รองผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ให้เกียรติเป็นประธานในพิธีเปิดการอบรมเชิงปฏิบัติการ การประกันคุณภาพการศึกษาโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี สำหรับการอบรมในครั้งนี้จัดขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้ครูและบุคลากรของโรงเรียนสาธิต มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ได้มีความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้อง เกี่ยวกับงานประกันคุณภาพการศึกษา และการเขียนรายงานการประกันคุณภาพการศึกษา และเพื่อให้ผู้เข้ารับการอบรม สามารถเขียนรายงานการประกันคุณภาพการศึกษาได้ โดยได้รับเกียรติจากคุณชัยรัตน์ ปลิวมา ศึกษานิเทศชำนาญการพิเศษ ผู้อำนวยการกลุ่มนิเทศ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยนาท ให้เกียรติเป็นวิทยากรบรรยาย